สวัสดีเพื่อนๆทุกคนใน YouTube Risatheangel นะคะ วันนี้บรรยากาศจะแปลกตานิดนึง เพราะว่าอยู่ที่คอนโดสิงคโปร์ค่ะ ก็มาอัปเดตเรื่อง thesis ของ AIT กันว่าไปถึงไหนแล้ว ในเวลาตอนที่อยู่ไทยอะค่ะ ก็ทำ First Defense ไปแล้วตอนปลายตุลา แล้วก็พยายามเก็บข้อมูล เก็บแบบสอบถามและสัมภาษณ์ กลุ่มตัวอย่างของเราให้เสร็จตั้งแต่สิ้นเดือนธันวาค่ะ แล้วจากนั้นลิสาก็มาที่สิงคโปร์ ก็ช่วงนี้เดือนนี้มกรายังไม่ค่อยมีเวลาที่จะมานั่งเขียนมานั่งสรุปต่อกุมภาแล้วก็พอจะมีเวลาว่างบ้างในการเขียนต่ออย่างเช่นเสาร์อาทิตย์ หรือแบบหลังจากวันที่เรา day off มาก็จะมีเวลาในการเขียน ตอนนี้เมื่อเราเก็บแบบสอบถามอะไรมาเรียบร้อยสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วเราเหลือทำแค่สรุปค่ะ ขึ้นอยู่กับ speed ของเราเลยค่ะ ว่าเราจะสรุปบทที่ 5 ที่ 6 เสร็จเร็วหรือช้า เพราะว่าทุกครั้งที่ทำแต่ละบทก็จะมีการนัดคุยกับ supervisor หรือว่า advisor ของเรานะคะ เพื่อให้เขาช่วยดูว่าประมาณนี้โอเคหรือยัง แล้วเราพร้อมที่จะไปบทถัดไปหรือยัง ถ้าเราทำ5กับ 6 ไปเสร็จแล้วเราส่งให้เขาดู แล้วก็จะนัดทีเดียวอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็รีบ Final Defense ซึ่งการ Final Defense ก็จะยากตรงที่การนัดอาจารย์ทุกท่าน และคณะกรรมการอะไรเงี้ยให้มาวันเดียวกันค่อนข้างที่จะยากและรวมกับตัวเราเองที่ต้องบิน ตารางเราก็จะยากเหมือนกัน ในการที่จะแบบนัดเจอ ก็มีปรึกษากับพี่เจ้าหน้าที่ค่ะ เพราะว่าลิสาอยากรับปริญญาภายในพฤษภาปี 2023 นี้ พี่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าวันสุดท้ายที่ต้องเสร็จก็คือ 8 พฤษภาที่ต้อง submit ทุกอย่างแล้ว ดังนั้นก่อนหน้านี้หลาย ๆ เดือนเราก็ต้องที่จะ ทำเล่มให้เสร็จ present ให้เสร็จ แก้งานให้เสร็จก่อน แล้วก็ submit ก่อน 8 พฤษภาให้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทันจริง ๆ สามารถรับปริญญาธันวาก็ได้ แต่ทีนี้มันจะมีเงื่อนไขของทุนค่ะ เพราะว่าทุนมันจะหมดประมาณ หลังจากนี้หลังจากพฤษภานิดนึงก็คือเราจะต้องเสร็จประมาณเท่าไหร่ ก็คุยกับพี่เจ้าหน้าที่ไว้ว่าต้องเสร็จประมาณนี้นะ เราถึงจะไม่ต้องเสียไม่ต้องจ่ายเงินส่วนตัวเพิ่มในการที่จะแบบยื้อเวลาต่อ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทันจริงๆอะ last choice อันนี้ก็คือแบบว่าทำอะไรไม่ได้อาจจะต้องเสียตังค์ตัวเองสำหรับเราคิดว่าทำได้ค่ะ ต้องทำให้ทันภายในก่อน 8 พฤษภา เนื่องจาก 1 ไม่อยากเสียตังค์ตัวเองเพิ่ม 2 คืออยากรับปริญญาให้เสร็จภายในพฤษภานี้ค่ะ และถ้ามีโอกาสคือ 3 ได้รับปริญญาพฤษภาพร้อมๆกับมธรรมศาสตร์ หลังจากเวลาที่เรา day off มาอย่างเงี้ย เราก็จะมีเวลาที่อยู่ในสิงคโปร์หรือว่ากลับไทยหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถยกคอมยกอะไรเอาไปทำได้ด้วยตลอดเวลาก็เร่งๆเอาคิดว่าทันค่ะ เป็นกำลังใจให้ลิสาด้วยนะคะ อยากจบแล้วค่ะ